ำน้ำมา ถ้าเราสั่งเอ้ยพวกเราสร้างเพลงนี้ขึ้นมา ไม่ได้มีเจตนาว่าใครและถ้าพวกเราละเมิดลิขสิทธิ์พวกใครต้องขอโทษด้วย จากวง MZ คำเตือนถ้าใครละเมิดลิขสิทธิ์พวกเราพวกท่านอาจจะได้รับส้นตีนเป็นของฝาก สามเริ่มครับ
สวัสดีครับ ผมนัทท่อนไม้เอ้ยนี่ครับ นี่เป็นมุกนะครับ ผมคือนัทกอซิลล่านะครับ
อ่า เอาโบทำได้ครับดูหน่อย
นี่ครับนี่ผมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับผมมอนท่อนไม้ครับ
ไอ้ว่าร้องอะไร
นี่ เออ
อะไร
โอเคเราจะมาร้องเพลงครับ เพลง เพลงปลาทองสไตล์ใหม่
เขาจะ
เอา โอเคเริ่มครับ เราไม่ได้เจตนาว่าใครครับ ฮ่าดิเอาไหม
เอา
โอเค โอ้ อย่าพึ่งผมยังไม่ได้ลืม โอเค ก็ผมอยากจะรู้ ว่าปลาทองมันร้องยังไง
ยังไงยังไง
แต่ในวันนี้
วันนี้
ก็มีคนบอกผม ว่าปลาทองมันร้องว่า พอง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 แต่ต่อจากนั้น ผมเลยไปหาคุณปู่คุณปู่คุณปู่และผมก็สวัสดีเขา แบบปลาทองสวัสดีพอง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 ขอบคุณพอง จบครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ
เพลงสั้นครับ